ตากะสิจีก อันน่ะแผ่นหรือว่ากาบเลี้ยงนี่เนาะค่ะเนาะ เอากาบเลี้ยงออกให้มันหมด เพราะว่า คันเราบ่กรีกออก มันก็สิมีดินมีหยังลี่อยู่ทางในนี่ค่ะ กินบ่ได้เด้อ หัดแข้วเนาะค่ะเนาะยำถูกสวดนี่หมดอารมณ์ในการกินเลย หมดอารมณ์ในการรับประทานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แช่น้ำไว้คราวหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าให้ขี้ดินที่อันน่ะติดอยู่หอมเฮาตัดเนาะค่ะเนาะออก แล้วก็สิเป็นการประหยัดน้ำนำถ้าเฮามามากีกออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าขี้ดินก็สิออกไปนำกาบแล้ว แล้วก็เอ่อใบม่งใบไม้เศษอีหยังก็สิไปนำกาบแล้วเบิ่งแหน่ขนาดไปเนาะค่ะเนาะ เป็นการประหยัดน้ำด้วยจ้า ถ้าเฮาจีกก็มันก็สิล้างง่ายขึ้น เอ้ย ซกโลกส่วนลนอีกแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวบ่กล้องตกใส่น้ำ นี่น้ำสองเนาะค่ะเนาะ เอามาก็มาจีกออกเรียบร้อยจ้า ป่าไม้เฮาเนียนดอก ต้นอวบดีเป็นตาหน่ายเด้อค่ะเด้อที่แบบอันไปขุดกันบักหลาปีกายนี่ที่เฮาขุดอยู่ใต้ดินเนาะค่ะเนาะ ผมก็ขึ้นที่หลังแต่ว่างามกว่างามกว่าป่าที่เฮาเก็บใกล้ๆบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัน เขาเจ้าต้นใหญ่ต้นมุก เลยงามแฮง ซุมหนึ่งล่างแล้วให้อาพาไปแกงแล้วอันนี้ที่เหลือ ที่เหลือจากให้อาพาไป เพราะว่านางปวดเอวนี่ค่ะ ยามเฮามาเฮาก็มาเลาะออกจากกันเพราะว่า มันมีขี้ดินค่ะว่าจังได้ก็มีขี้ดินเพราะว่าเขาเจ้าเกิดในดินเนาะ ให้อาพาไปแกงส้มนางปวดเอวนางมายืน เฮ็ดบ่ได้ ทางอยากไปหลาย อันเก็บอันขับรถไปคือว่าสิ อันนั้นขับรถไปฮอดป่ากระเทียมปวดแอวยองยองอยู่ อืม ถ้าเฮาอั่นจีกออกมันก็ล้างง่ายเนาะค่ะเนาะ น่ะสองน้ำกระเกี้ยงอับพับไม่มีดินเลยเนาะค่ะเนาะแต่ก็สิล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะสิแช่ไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้อยากให้พี่น้องมือซื้อเบิ่งขนาด เขาว่าเขาล้างดีเนาะค่ะเนาะ สิแช่น้ำไว้อีกก่อน แช่น้ำไว้ก่อนแล้วจังสิมาล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะไม่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าเขาขุดเขาตัดมาแล้วก็ว่าแม่นว่าสิจุ่มปูดจุ่มปูดกินโลดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันมีขี้ดินค่ะแบบนั้นยายตาก็ไม่กินนำค่ะ บ่กินน้ำต้องเอามาลอกมาปอกมาเอากาบมันออกให้ขี้ดินทั้งในมันออกน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่คือการทำอาหาร เขา เฮ็ดดีเขาก็กินแซ่บที่สามแช่ไว้เลยจ้าแช่ให้ยางให้อีหยังออกให้มันเหมิดเหมิดเนาะค่ะเนาะ มีอีหยังก็สิได้ แช่ไว้เอาน้ำเกลือเอาเกลือใส่น้ำเด้อค่ะเด้อเอาเกลือใส่น้ำคำหนึ่งแช่ไว้เลยจ้ะ สำหรับพี่น้องคนที่ถามว่าตัดอยู่ใส่ยายกระเทียมโทนกับกระเทียมป่ารสชาติเหมือนกันบ่รสชาติก็บ่ต่างกันแต่ว่าความแซ่บต่างกันความแซ่บต่างกันคือว่าเอ่อหมายความว่าไงบ่ติแกงอ่อมถ้าแกงอ่อม แกงอ่อมตัวนี้สิเปื่อย แกงอะโดนบ่ได้เปื่อยแต่ว่ากระเทียมโทนไม่เปื่อยแซ่บสิคล้ายๆต้นหอม อันนี้สิคล้ายๆอันคันมันมันมันเปื่อยมันเปื่อยง่ายเอาไว้ข้างไฟโดนบ่ได้ค่ะเปื่อย แต่ก็แซ่บคือกันแต่มันคนละรสชาติมันคนละแบบเนาะค่ะเนาะคั้นส้มผักส้มหยังได้คือกันหมดค่ะ เฮ็ดส้มผักเฮ็ดแกงอ่อมผัดเผิดได้คือกันหมดแต่แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะส้มผัก อีแม่หรือหลายๆอันอีแม่เฮาคุณแม่ปานีเฮาเนาะค่ะเนาะหลายๆหรือหลายๆคนถามว่าคั้นส้มผักจักเที่ยไป <laughs> คั้นนับเที่ยบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเอ่ออาภามักกินเนาะค่ะเนาะอาภามักกินใส่เกลือนะคะใส่เกลือแล้วแต่ผู้มักเอ่อแล้วแต่ผู้กินจางกินเค็มเด้อค่ะเด้อไม่มีสูตรตายตัวจ้า ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับยายตาตามใจปาก เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้สูตรไปปฏิโอ้ยบอระบือข้าวเหนียวเฮาเด้อค่ะเด้อข้าวเหนียว คั้นเลยค่ะ ล้างไว้ล้างแล้วก็แกะดีๆเด้อค่ะเด้อแกะกาบเลี่ยงกาบหยางออกแกะดีๆค่ะ แล้วก็คั้นเลยจ้ะ คั้นหลายเที่ยวเด้อค่ะเด้อแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่คิดว่าสิอันอยากเบิ่งแหมพี่น้องค่ะ บ่คิดว่าสิอยากเบิ่งตอนนี้อ่อนๆแซ่บดีค่ะ มื้อก่อนนี่ก็คั้นไว้คุหนึ่งเด้อค่ะเด้อคั้นไว้คุหนึ่งไว้แต่แกงให้คุณนายปลาร้ากินเพราะว่าเรากินหน่อไม้ส้มบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เราก็เลยว่ายายตาจะได้เฮ็ดคลิปบ่บ่ข้อยบ่ได้เฮ็ดไปยากซั่นดอกว่า ไปยากบักหลาซั่นดอกซื่อว่าข้อยสิแก่ผักแล้วสองกะตาคำมับ บ่แม่นว่าเอามาจุ่มปูดจุ่มปูดเนาะเออเข้าใจอยู่เพิ่นว่า <laughs> ยายตาไม่ได้จุ่มปูดจุ่มปูดนะคะ เขาเฮ็ดหยังเขาก็ต้องพิถีพิถันเขากินเนาะพี่น้องค่ะ ของกินนะคะ ย่ำไปถือขี้ดินทรายไม่ได้นะ คั่นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ จนว่ามันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือใส่ข้าวเหนียว ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วเขาก็มี แล้วเขาก็มีน้ำเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ที่เราแช่ข้าวน้ำ น้ำแช่ข้าว น้ำซาวข้าว ถ้าคนไทยเอิ้นน้ำซาวข้าว เนาะค่ะเนาะ เราก็มีน้ำนี่ไว้ใส่ คันผู้ใดกินชูรสก็ใส่ชูรสนำเด้อค่ะเนาะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะนะ เพื่อความนัว กระเทียมป่านี่ต้นใหญ่ต้นหมกเด้อเมื่อวานนี่โทรบอกคุณนายปลาร้าอยู่โอ้ยกระเทียมข้อยไปเบิ่งอาทิตย์ก่อนต้นน้อยๆอาทิตย์นี้ยังไหนใหญ่คักแล้วสนุกว่ะ บ่ได้ยากเด้อค่ะ คั้นส้มซ้ำนี่ล่ะค่ะ ไม่ได้ยาก คั้นไปคั้นไปจ้ะ นี่ยายตาก็สิบ่ใส่ชูรสเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายตาก็จะไม่ใส่ชูรส เพราะว่าลูกทีมบ่มีคนกินชูรส อาภาก็บ่มักกิน คุณนายก็บ่มักกิน มีแต่ยายตานี่ล่ะมักกิน ไม่มีชูรสยายตาบ่กินเด้อข้าว บ่เฮ็ดซ้ำกับข้าวหั่น คันแนวใดใส่ชูรส คั้นเทื่อละกะตา อาภาก็กินหมดคาวเดียวพี่น้องค่ะ กินส้มผักดีดีบ่แม่นบ่คั้นเด้อตั้งแต่เก็บ ตั้งแต่เก็บผักมานี่หลายๆรอบนี่ คั้นห้าหกรอบแล้วเด้อค่ะเด้อ ชื่อว่าเราสิมาอันล้างมาปอกเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้มีเวลาค่ำมาลูกก็มาบ้านเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วบ่ได้คิดว่าพี่น้องสิอยากเบิ่งส้มผัก คั้นออกมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ คั้นออกมาน้ำเขียวๆจั่งซี้ ผู้ใดสิล้างก็ล้างเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดล้าง ผู้ใดสิล้างก็ล้างได้ค่ะ ล้างออกแล้วก็คั้นใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่อันเอ่องวดนี้ยายตาสิบ่ล้าง มันบ่หลาย คันมันหลายนะมันยังเป็นตาล้างเพราะมันเหม็นเขียวพี่น้องค่ะ ถ้าคั้นหลายๆนะมันเหม็นเขียว อันนี้มันคำเดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันมีนิดเดียวเลยสิบ่ล้างค่ะ คั้นใส่กระปุกไปเลย ส่ำนี้ก็เป็นแล้วค่ะส้มผักง่ายๆสไตล์ยายตา เคล็ดที่ไม่ลับเนาะค่ะเนาะ เคล็ดที่ไม่ลับง่ายๆสไตล์ยายตาเอากระปุกมาใส่เลยจ้า เอาน้ำเข้ามาเขาใส่เลยค่ะ เอาน้ำผักดองใส่เลย น้ำผักดองใส่เลย โอ้ยเว้าผิดนะเว้าก็เว้าผิดน้ำเขามาใส่เลยค่ะ เดี๋ยวหากระปุกมาใส่ พรุ่งนี้กินได้สำหรับยายตานะ แต่ว่าสำหรับอาภากับคุณนายปลาร้านี่ต้องสามสี่มื้อให้ส้มอีหลีข้าเจ้าจังกินสองคนนะ เดี๋ยวสิใส่อันนี้ไว้เนาะค่ะเนาะเอาถุงมัดไว้เลยค่ะ ยามกินกับสั่นเข่าออกเอาเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราต้องการเอา ความเหนียวของข้าวใส่เนาะค่ะเนาะ น่ะ สูตรที่ไม่ลับเคล็ดที่ไม่ลับของยายตาบัดนี้ก็เอาถุงมามัดไว้ค่ะ ถุงมัดไว้ ถุงมัดไว้ ถ้าผู้มักส้มก็สามมื้อถ้าผู้มักส้มก็มื้ออื่นก็กินกับป่นได้แล้วพี่น้องค่ะ แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันจ้า ส้มผักที่เราคั่นไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ได้สองมื้อแล้วค่ะ สองมื้อแล้ว ชิมก่อน ได้ยินเสียงบ่คะ อืม พอดีกินกับ อืม ป่นเลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอาปากมาป่น อืม ปฏิวัติตัว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบตื่นเช้ามาหน้าบ่คันล้างฟันบ่คันแปรง ตุสูตาสะตามประสาแม่บ้าน แดนไกลเนาะค่ะเนาะ คั้นหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ หวานสิบ่อยากเบิ่งกะประสาส้มผัก มาพี่น้องค่ะ มาซิมกันจ้ะ สำหรับยายตาพอดีค่ะ แต่ว่าสำหรับคุณนายปลาร้านี่กับอาภานี่สิได้จ่งไว้จักสามมื้อ ครับ ครับแล้ว กินกับตำบักหุ่งกินกับแจ่ว กินกับป่นเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ สไตล์ยายตา สูตรตามใจปากคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ มามื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ส้มผักก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว แกงอ่อมแกงหยังก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว อันนี้คือว่า คนมักกินผัก ใส่แทนต้นหอม ของฟรีจากธรรมชาติ ตำรวจไม่จับจ้า เดนมาร์ก อันนี้ก็น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาขนมจีนค่ะ ใส่ลงไปโลด เราชอบกินผัก ใส่ลงไปโลดจ้า แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ วิธีทำก็คือสิฮู้สุคนอยู่ดอกค่ะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ยบตวบซวบได้กินเทียเดียว ใส่หยมเดียว อืม ยบ อืม แทนต้นหอมค่ะ แทนต้นหอมเนาะค่ะเนาะ น้ำยาป่าตีนไก่น้องป่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ยายตาก็กินเผ็ดบ่บ่ค่อยได้คุมื้อนี่ อันนี้แม่เราว่าอย่ากินเผ็ดหลายลูกว่าซั่นนี่แม่ปานนี้แล้วว่ากินเผ็ดมันก็มากับเค็ม เป็นความดันสูงว่าซั่นก็เลยลดเผ็ดกับคุณนายปลาร้าพากันลดเผ็ดเลยพากันกินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ อยากอยู่นั่นล่ะ บัดตายไปยามกิน เสร็จแล้วจ้าน้ำยาป่าใส่กระเทียมป่า สูตรง่ายๆสไตล์ยายตาเหมือนเดิมจ้ะ